สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาดูสวนนิดนึงจ้ะ ก่อนดูสวนเดี๋ยวคุยกันนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ คลิปฉันไม่เคยมีคนดูเลยจ้ะช่วงนี้เนาะ มันไม่ถึงยี่สิบ จ้ะ วิวไม่ถึงยี่สิบ <laughs> บางอันก็ถึงอยู่จ้ะ บางคลิปก็ถึงอยู่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เออ หน้าร้อน ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ไปทำคลิปเนาะ หน้าร้อนปีที่แล้วก็คือ มีโควิด ไม่ได้ไปทำคลิป เขาไม่ให้คนไปรวมกันได้หลายนะเนาะ ไปเก็บสตรอเบอรี่ เก็บผลไม้ แล้วก็ ไป กรีกเนาะ ปีที่แล้วไปกรีก แล้วก็ ก่อนปีที่แล้วก็ไม่ค่อยไม่ได้ทำ ฉันไปไทยเนาะ ที่นี่คลิปก็เลย ไม่ค่อยมีคนดูแล้วพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็ไม่รู้ว่ายังอยู่กันหรือเปล่า เพราะว่า ยอดวิวมันน้อยมากอะเนาะ เขาก็รอดูแต่ว่าเราไปเก็บผลไม้ จ้ะ ปีนี้ก็จะพยายาม ทำคลิปอีกจ้ะ เพราะว่า ทำให้กลับมายอดวิวกลับมาเหมือนเดิมเนาะ แบบ โอลี่ก็ใหญ่แล้ว เขาก็ไม่ค่อยไปไหนด้วย เขาก็ เรียนหนักแล้วเขาก็อยู่แต่เขาเนาะ เขาใหญ่แล้ว เขามีโลกส่วนตัวของเขาน่ะเนาะ ที่นี่ ฉันก็ อยู่คนเดียวลี่เหลออยู่จ้ะ เนาะ ลุงแกก็ไม่ค่อยจะไปไหนมาไหนดอก ลุงแกไม่ชอบไปป่าไปเดินกับฉันเนาะ จ้ะ ก็ เลยไม่มีคลิปให้ดูจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยววันนี้พาดูสวนนิดนึง พาดูสวนนิดนึงเนาะ นี่ดอกพรุนจ้ะกำลังบาน หอมหอม แมง ผึ้งก็หลายจ้ะ มีลมนิดๆวันนี้อากาศดีดีจ้ะ เห็นไหมไม่ตูมอยู่เนาะยังไม่บานหมด ลุงฉีดยาตอนเป็นตูมอยู่จ้ะ เพราะว่า เราต้องฉีดยาเอาไว้เนาะ ไม่ให้แมลงมาไข่จ้ะ ฉีดตอนมันยังเป็นตูมอยู่จ้ะ ไม่ให้แมลงมาไข่ เพราะมันไข่แล้วมันจะ ไปออก เป็นหนอน เป็นอะไรล่ะหนอนตัวใหญ่ตอนที่มันเป็นลูกอะเนาะ มันก็กินผลไม้เราต้องกินเม็ดไปจ้ะ ดกดก เดี๋ยวฉันพาดูสวนนิดนึงเนาะ โอ้ดก ปีนี้ดกมากพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วดก กิ่งเดียวกิ่งนี่เนาะ ปีที่แล้วเนาะ ปีก่อนนู่นก็มีไม่กี่ดอกแบบว่าไม่กี่ดอกแบบฉันเห็นว่ามันมีสองสีเนาะ สีแดงกับสีเขียว แต่ต้นนี่สีอะไรยังไม่รู้จ้ะ เพราะว่ายังไม่เห็นลูกมันเนาะ มันมีสามสีต้นนี้เนาะ เดี๋ยวพาดูนิดหนึ่งดอกไม้ฉันก็กำลังบานเลยจ้ะ นี่ นะ นี่เดี๋ยวมันก็บานสวยจ้ะ แมงตับเต่าหลายวันนี้ แมงตับเต่ามันอุ่นจ้ะ มันก็เลยออกเนาะ ฉันปลูกผักเอาไว้นี่ ที่นี่มันหนาวอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งเอ่อหนาวที่ว่าหิมะตกเนาะ แล้วก็อาทิตย์แล้วก็อาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วเนาะอาทิตย์ที่แล้วก็หนาว อากาศติดลบด้วยปลูกไว้ตั้งสามอาทิตย์แล้วดูต้นไม่ใหญ่เลย มันมีสามสีจ้ะ หัวผักกาดจ้ะ หัวผักกาดสามสี เนาะเดี๋ยวค่อยดูพี่น้องมันคงจะเออไม่หนาวเลยแหละเนาะอุ่นแล้วจ้ะ วันนี้อากาศดีดีเดี๋ยวให้ดูฟ้า มีเมฆนิดนึงเนาะ ต้นนี้ยังไม่เห็นดอกจ้ะ ต้นนี้ก็สองสีเหมือนกันเออสองหรือสาม สองสีต้นนี้มีสองสีจ้ะ มายังไม่เห็นดอก เนาะต้นนี้ต้นนี้ ปีแรกที่ปลูกก็เห็นเห็นลูกแล้วจ้ะ ลูกสีเหลืองสวยเขาบอกว่าเขาเรียกอะไรนะพรุนไข่เนาะ ที่นี่ ไม่อยู่บ้าน สองปีที่แล้วเนาะ ไม่อยู่บ้านสงสัยมันก็จะร่วงไปแหละไม่ได้กินว่ามันอร่อยหรือเปล่า <laughs> นี่กำลังออก เนาะ นี่ไอ้ ราสเบอร์รี่ก็กำลังรัดจ้ะ กำลังรัด ดอกหยาดหิมะนู่นยัง ยังมีดอกอยู่เพราะว่า ฝั่งข้างหลังบ้านนี่มัน ทั้งนี้ไม่ร้อนมากเนาะ ดอกไม้กำลังบานนี่ที่ฉันปลูกปีที่แล้วเห็นไหม สวยเนาะ ปีที่แล้วไม่เห็นดอก แน่นๆด้วย <laughs> นี่ที่ซื้อมาใหม่ใต้ต้นหนึ่งเนาะ ปีที่แล้วไม่เห็นดอก นี่ก็สวยนะเนี่ยเนาะ นี่ก็ซื้อมาสองปีแล้วทิวลิป <laughs> น้ำหงน้ำหงทิวลิป ไอ้ ต้น รุมบับอยู่ข้างนอกรั้วนู่นจ้ะ แอปเปิลแอปเปิลยังไม่รัด แอปเปิลยังไม่รัด พาไปดูผักในบ้าน ในบ้านกระจกฉันปลูกผัก ไอ้นั่นไว้ ผักกวางตุ้ง รู้ว่าอืมนี่ อยู่นี่เขาเรียกเมาวัวพี่น้องมันทำให้สวนพัง ตุนเนาะ ตุนเนาะ สวยเนาะหอมแต่ดอกเดินผ่านหอมหอมเนาะ <laughs> แบล็คเบอร์รี่กำลังรัดจ้ะ ปุ๋ย กระรอกมันเอาไอ้ถั่วไอ้นั่นมาซ่อน <laughs> ถั่ววอลนัท มันเอาถั่ววอลนัทมาซ่อน ปุ๋ย นี่ปีแรกเนาะ นี่ที่โอลีขุดต้นแอปเปิลออก ก็เหลือต้นใหญ่ต้นนู่นเนาะ มาดูผักฉันนี่ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน กวางตุ้ง ฉันเอาเทียนมาจุดให้มันตอนที่ว่าไอ้หิมะตกอะ โอลิจุดเทียนให้ <laughs> ตอนหิมะตก <laughs> ถ้าหิมะไม่ตกนี่มันก็ใหญ่แล้วเนาะ มันใหญ่เร็วด้วยนี่ตั้งสามอาทิตย์ สี่อาทิตย์แล้ววะ มันก็ยังไม่ใหญ่เลย มันหนาวมันมันก็เลยหยุดใหญ่เนาะ <laughs> ปลูกหนาไปหว่านหนาไป ซองหนึ่งอะแหละหว่านซองหนึ่ง แบบจะให้หมดเลยนะเนาะ ไม่อยากให้เหลือซองอะหว่านหมดเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็ถึงเวลาปลูกมะเขือเทศแล้วเนาะ ฉันเพาะมะเขือเทศไว้แล้ว ถ้าเพาะมะเขือเทศ เออ เริ่มเพาะตอนนี้ก็ดีจ้ะ จะได้ปลูกเนาะ ฉันปลูกใส่กระถางเอาไว้ในบ้านด้วย ถ้าไม่ได้ไปไหนก็เราก็ปลูกไว้ในบ้านด้วยเนาะ ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้กลับไทยอ่ะ ฉันไม่กลับหรอกพี่น้อง เพราะว่าต้องอยู่กับลูกเนาะ ทำกับข้าวให้ลูกให้ลุงกินแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน <laughs> โอ้ย ปลูกหนาไปเนาะ จริงๆเราก็กลับ เราก็ไปเมืองไทยกันเนาะ ลุงไปปีละสองครั้ง ฉันก็บางทีก็สองบางทีก็หนึ่งเนาะ ฉันน่ะบางทีก็ไปหนึ่งครั้ง ที่ไปสองครั้ง แล้วก็ลูกด้วยเนาะ ลูกไปช่วงหน้าร้อน ทีนี้โควิดนี่ไม่ได้ไปดอกพี่น้อง เพราะว่ามันค่า ค่าประกัน ทำประกัน ค่าวีซ่า ค่ากักตัว ค่า เอิ่ม ค่าทำประกันน่ะพี่น้อง เขาให้เราทำประกันโควิด แล้วก็อะไรนะ เขาเรียกอะไร เออ อะไรนะ เงินโชว์ เงินโชว์เนาะ เราต้องมีหลายอย่าง เลยเราไม่อยากทำแล้วเราต้องไปสถานทูตอีก เราเลยขี้เกียจที่จะทำ <laughs> ลุงทำแล้วนู่น เดี๋ยววันเสาร์ปลูก ปลูกไอ้นั่นกัน ปลูก วันเสาร์จะปลูกไอ้มันฝรั่งกัน เห็นไหมกระเทียมฉันพี่น้องเป็นดอกแล้วนี่ นี่นี่เป็นดอกแล้วนี่ รอย เป็นดอกแล้ว ฮัลโหล
Hallo. Ja, die Kleine hat sich selber eingeladen. <laughs>
Ja.
ถ่ายต่อถ่ายต่อ ถ่ายคลิปต่อเมื่อกี้นี่ ในสตรอเบอรี่ ตอนนี้มันก็ยังไม่สวย เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็สวย ฮัลโหล เดี๋ยวอีกหน่อยก็สวย เนาะ มันเพิ่งหมดหนาวเนาะ คนไม่รู้จักดอกพี่น้องก็เดินผ่านบ้านดอกเด็กน้อยมันคุยกันลุงลุงก็เลย ลุงก็เลย ให้เขามาเล่นในสวนเมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายคลิปเขา <laughs> กำลังทำอยู่มันยังไม่จบ ให้ทำต่อเนาะ เพื่อนบ้านฉันก็มีแต่เด็กน้อย มาอยู่ใหม่อีก ฉันไม่รู้จักเขานะคนเมื่อกี้นี่ ยัง ติดกันโผดถอนทิ้งเนาะ ปีนี้จะพยายามทำสวนพี่น้องเพราะว่าไม่ได้ไปไหนหรอกเนาะ ปีที่แล้วก็ไม่สนุกเลย โควิดแล้วก็ แมวมาขี้ ในบ้านนั่งไม่ได้ในสวนเนาะ เดี๋ยวต้องตัดใบแต่งใบแล้วก็พรวนดินฉันพรวนไปแล้วทีนึงฉันถอนดินแล้วเออถอนแล้วแต่ว่ายัง พรวนดินแล้วแต่ยังไม่ได้ถอน เขาเรียกอะไรล่ะถอนต้นที่มันไม่สวยออกเนาะ เดี๋ยวมันก็สวย แดดดีดีแบบนี้เนาะ โอ้เพื่อนบ้านก็มีเด็กน้อยเพื่อนบ้านใหม่พี่น้องเขาไปอยู่ใหม่มีอีก กระเทียมฉันรอดนะ โอ้ยรอยมีหนูด้วยเนาะเนี่ยเนาะ กระเทียมรอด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  แต่ว่า ไอ้นั่นไม่รอดพี่น้อง ตาย แต่ว่าไม่มีต้นน้อยงอกขึ้นมาเลยอยู่นี่ อาทิโชคไม่ได้ดูดอกซ้ำไหนเขาบอกว่ามัน ทนหนาวได้เนาะ ยังงามตายเลยเลยไม่ได้ดูดอก แต่มันมีเบบีออกมาใหม่อยู่นู่นหลายต้นโอ้โอ้โอ้มันมีเบบี มีต้นเดียวตายไปสองต้นโอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอาสวนใหม่ดูนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันตอน นา หน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ ไม่ต้องหน้าร้อนดอกวันเสาร์นี่ก็จะได้ถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง วันเสาร์ลุงกับโอลิเวอร์ก็จะปลูก เอ่อ มันฝรั่งเนาะ เริ่มปลูกแล้วจ้ะ ที่ทำให้ดูเพราะว่าจะได้ทำตามกันเนาะ ใครที่ยังไม่เคยปลูกก็จะได้ เริ่มตอนนี้เลยจ้ะ นี่เขาให้วัน เขาให้ วัน วันแม่ก็เลย เอามาปลูกในสวน พออยู่บนบ้านมันไม่เป็น มันไม่บานจ้ะ เอามาปลูกในสวนบานเลยเห็นไหมนี่ มันเป็น มันเป็นไอ้ต้น กุหลาบ กุหลาบอะไร เขาเรียกกุหลาบที่เขาเสียบยอดเนาะ เออ ไปพี่น้อง นี่เอามาจากเหนือก็ สีเหลืองก็ มาจากทะเลเหนือก็เป็นจ้ะเนาะ เดี๋ยว อาทิตย์นี้เราก็เริ่ม อาทิตย์นี้เราก็เริ่มทำสวนแล้ว เราก็จะได้เห็นสวนแล้วเนาะ ไป ไปแหละ เอาสวนมาให้ดู แล้วเราก็จะมาเจอกัน เริ่มเจอกันอาทิตย์นี้เนาะ <laughs> จ้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า